สวัสดีจ้าทุกๆคน คลิปวิดีโอนี้ก็คือจะพาไปทัศนศึกษาจ้า ของโรงเรียนประถมเนาะจ้าโรงเรียนบ้านปะอาว ตำบลปะอาว อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษจ้า พอดีหลานๆเพิ่นไปทัศนศึกษากับแม่นะจ้าเพิ่นก็เลยส่งรูปมาให้เบิ่งตัวเองก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นวิดีโอเด้อจ้าก็ไป ติดตามชมเลยจ้า
ไดโนเสาร์ครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ครับ ขึ้นขี่ไดโนเสาร์แล้วครับ โอ้โห สนุกกันใหญ่ครับ โอ้โห
มันดูตัวนี้ ไปดู
เม่นเม่นเม่นโอ้ย เม่นเม่นนี่เม่นลูก เม่นน้อยเม่นน้อย
อย่ามือไปจิ้มนะลูก
อันนี้
ของเพื่อนเลยลูก
อย่าเอามือไปแย่นะลูก โอ้ย อันนี้
วิ่งเลยวิ่งเลยหนูวิ่งเลยวิ่งเลยไม่ใช่กระต่ายมันเกาะอยู่ตรงนั้น
100เดียวลูก100เดียว150อันนี้150 100เดียว อันนี้80
มีไม่ยังเห็น
เลี้ยง
หนูอยากได้
อยากได้จังไดเอาไปหนูก็บ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงคือเก่า
เกาหนู
มีแต่พ่อเพื่อเลี้ยงคันว่าแมวอยากได้แมวกับพ่อเลี้ยง เอาจับจับจับ มาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า นี่ก็เป็นการทัศนศึกษานอกโรงเรียน ของชั้นอนุบาลถึงป.2 เด้อจ้า แล้วก็ผู้ปกครองไปด้วยจ้า
อันนี้บะเขือพวงค่ะบะเขือราชินี มะเขือพวงมะเขือส้ม มะเขือราชินี ต้นเดียวครับ อันนี้ต้นครับต้น ไม่ได้ปลูกใส่ดินครับ น้ำครับออร์แกนิกระบบออร์แกนิกครับ ต้นครับ นี่ต้นที่สองครับ อันนี้บักอื้อใหญ่ครับฟักทองใหญ่ครับ มีธรรมชาติครับมีแมงกระบงนำ
แม่หนูอยากนั่ง
เออนั่งนั่งนั่ง นั่งบอนั่งเพื่องนั่งเพื่อง นั่งเพื่องเออ ร่วมก่อนท่านลูกนี่ครับบักฟักบักแฟงครับบักฟักบักแพงบักแพงบักพัก โอ้โหสวยงามครับ
ไม่ไปถ่ายดอกไม้เนี่ย
มังพี่ก้อนลูกมังพี่ก้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่กับหนูสินะ
ครับ อันนี้ก็งามครับงามแหงครับ บอกให้แต่ถ่ายรูป นี่บักบวบเง่าครับบักบวบเง่า เง่าโผดเง่าโพอันนี้เป็น นี่ระบบผักปลูกด้วยน้ำครับออร์แกนิกครับ ครับยางผ่านครับ ต่อไปครับต่อไปครับ นี่สินค้าโอท็อปครับแคบหมูครับ ครับ ผ่านก่อนครับ อันนี้เป็นซุ้มผ้าไหมผ้าฝ้ายครับผ้าไหมผ้าฝ้ายครับ แต่ละสุ่มแต่ละสุ่มงามขนาด อันนี้เป็นสุ่มอีหยังวะ สุ่มโอ้นี่เด้พันธุ์พืชนี่บักพริก เบียร์บักพริก ดอกต้นแค่บักเขือเทศบักพริก ระบบอันนี้เขา นี่ห่วงเขาครับห่วงเขา
เป็นคณะกรรมการนะครับ อาจารย์ดร
ฝีมื
นะครับอาจารย์เอฟแล้วก็
อนักศึกษามหาลัยม.อุบลครับ กูตกหลองซ้ำกูว่าแล้ว นี่บักพริกขาวครับพริกขาวครับ
สมัยครับ หาเรื่องกัน
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้ถ่ายรูปได้
ทั้งสามท่านนะครับ หาเรื่องกันแน่เล็กน้อย
นี่ครับพริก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 
เพราะว่าจะให้แข่งขันมันจบเร็วนะครับขันไม่เลื่อน ขันไม่ลึกไม่น้อยแล้วจะให้เร่งให้กอเลยโลดนะ ครับก็ต้องช้า
ระวังชนโดรนครับโดรน
นะครับเพราะว่าจะให้โอกาสนะครับเสร็จ
จ้า อันนี้เราก็มาเบิ่งควายเด้อจ้าพี่น้อง ควายใหญ่ควายงาม ประจำงานดอกบัวเพิ่นว่าจ้า
การยางแห่งประเทศไทยครับ สวนยางวสัตว์เมนบอ
แม่หนูอยากไปตัวก่อนน้ำหมูแห้ง
อยู่ใส่อยู่ใส่
ก็จำเดี๋ยวบทีเดิมอ่ะหมูอ่ะ
มองได้ล่ะ
โอ้ยกะทีเดิมไว้ที่เขาต้นเขาขอมา
นี่กระต่ายครับอันนี้วัวครับ
แม่หนูอยาก แม่หนูอยากซื้อ
วัวกระต่ายดอกไม้ครับ
แม่หนูอยากซื้อนก
อันนี้กรมการข้าวครับ
แม่เมื่อกี้หนู
สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม
แม่เมื่อกี้หนูเห็นนก หนูอยากซื้อ
ซื้ออีหยังล่ะ
กระต่ายเหมือนเพื่อนจ้า
อันนี้ผักครับ
เฮ็ดจังได เฮาสิอยู่ได้ปลอดภัย
หาไก่บ่
ที่มี
กระต่าย
โอ้กระต่าย
วันนี้เรามีครับผม
เดือนดาวซื้อกระต่ายบ่
ผู้บัญชาการวันนี้หอบมาเบิดเลยครับว่าบ่ว่าเฮ็ด
อันนี้กรมวิชาการเกษตร
จังไดสิมีตัวแทน ที่แทนสารเคมีต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นยูเรีย
อันนี้โดรนน้อย
สารต่างๆนะครับเพื่อไตรโคโนมาเฮ็ดจังไดเฮาปลูกพืชปลูกหยังแล้ว
แดง นี่เครื่องสีข้าว
เมื่อเฮาบ่ใช้สารเคมี พืชเฮาสิเจริญเติบโต
เครื่องสีขาวครับ
ไปทางนี้
โอ้ไปทางนี้ครับลูกให้ไปทางนี้ครับ
เข้ามือนะครับเนาะพี่น้องมาเดินชมมาได้เนาะ
หอมแดงกระเทียม
แหนแดงเข้ามือนี่มี
ซื้อไอติมแหน่ครับ บอท่านแล้วยางเขาเลยครับ รออีกสักข้าวบอท่านแล้วครับ
เอาเป็นอย่างมันตัวทันหลัก
ฮะเพิ่นเฮ็ดไอ้นั่นใส่มันอยู่อันนี้รถไฟฟ้า EVP อันนี้ควายงามครับควายงาม เครื่องสีเขา เฟอร์นิเจอร์ เครื่องสีข้าวโอ้เยอะแยะ เครื่องมือการเกษตร มอไซค์ก็มีครับ
กับพี่น้องของที่บักวัดผู้แรกให้ครับ คุณลูกคุณหลานที่นี่นะครับที่ขับรถของเรามีทั้งหมด4คันครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากนะครับรถแทรกเตอร์ของคูโบต้าตัวหลัก นะครับเพิ่งให้มาทุกปี
ซื้ออยู่บ่กระต่ายเดือนดาว
หอมกับ
โอ้อยู่เฮือนเด้
นะครับ
โอ้เดี๋ยวตอนเมื่อค่อยเอา
ไปนะครับพี่น้อง
ย่างเบิดมือกับบ่ทั่วดอกเด้อนี่ อู้หลายโพดหลายล้านแฮง พูดถ้าพูดก็มี
แม่หนูอยากซื้อบรอกโคลี
อยากซื้ออะไรบรอกโคลีมันไม่ใช่มันเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ่า
คลิปต่อไปจะพาไปทัศนศึกษากับหลานๆเด้อจ้า จะพาไปชมสวนดอกไม้เด้อจ้า แล้วก็ขี่ม้าเด้อจ้า